สถานการณ์ณขณะนี้เนี่ย ที่ทอดระยะเวลาไป10 กว่าวันเนี่ยอย่างที่พี่นกเขาบอก ภาวะสร้างความอึดอัดใจจุกจิกน่ารำคาญหงุดหงิด ทางการเมืองเนี่ยความจริงมันเป็นตำรา มันเป็นทฤษฎี มันเป็นวิชา ยิ่งประเทศที่ประชาชนค่อนข้างจะขี้รำคาญแบบคนไทย
อืม
เป็นพ้นๆไปน่ารำคาญไปหา
ใช่ใช่ใช่เออ
หงุดหงิดแล้วเว้ย
อืม
ประเทศมันต้องอย่างนั้นประเทศมันต้องอย่างนี้
ช่างมัน
ช่างมัน
เออ
นี่คือมันสะท้อนอารมณ์
ใช่
เพราะฉะนั้น หลัก ที่จะนำไปสู่อำนาจบางอย่าง คือสร้างความน่ารำคาญ
อืม
หงุดหงิด เสียอารมณ์ แล้วก็เพื่อที่จะให้คนที่ไม่คัดค้านคือให้แบบ รำคาญไปพ้นๆฟิลประมาณอย่างเงี้ย
ใช่
นี่คือสันดานของคนไทย แต่ครั้งนี้ต้องบอกพี่น้องประชาชนว่าเราอย่าได้หงุดหงิดเราอย่าได้น่ารำคาญ ในการที่จะได้ผู้นำประเทศ จะได้รัฐบาล ที่ดีนั้น จะต้องอดทน
อืม
นะครับอย่าใช้วิธีเป็นมะม่วงบ่มแก๊สให้มันสุกให้มันถูกต้องอ่ะ บ่มแก๊สมันอาจจะสุกนะ แต่ว่ามันจะอมเปรี้ยว
ใช่
นะครับเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยเห็นแล้วนะว่าบ่มแก๊สสมัยก่อนเนี่ยแก๊สที่เขาใช้
เออไม่ใช่ใช่ใช่
ใส่เนี่ยไอ้ที่ไฟที่ใช้ในการกรีดยางเนี่ย ซึ่งยกเว้นชาวสวนยางแล้วคนทั่วไปก็จะไม่ค่อยเห็นละยุคนี้คนรุ่นใหม่เนี่ยจะไม่รู้จักคำว่าแก๊สแก๊สนี้ก็ถูกนำมาใช้ในการบ่มมะม่วง เป็นหลักหรือแม้กระทั่งบ่มกล้วยก็ตาม แต่ปัจจุบันเขาไม่ค่อยได้ใช้วิธีนี้ละ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นธรรมชาติ ก็ปล่อยให้มันเดินตามไป การตรวจสอบทุกอย่างถัดจากนี้ไปเนี่ยผมเชื่อว่า คุณเศรษฐาเองก็ต้องเหนื่อยตามลำดับนะ
เหนื่อย อืม
ความเป็นจริงเนี่ยถ้าผมเป็นคุณเศรษฐานะ ผมจะนัดคุณชูวิทย์เลย
อืม
แล้วก็นัดสื่อมวลชน
อืม
เหมือนกับการอภิปรายว่าที่คนจะเป็นนายกรัฐมนตรี คุณชูวิทย์ก็ทำหน้าที่ของฝ่ายประชาชน
ซักใช่ไหมคะ
ซักแล้วก็ชี้แจงกันตอบโต้กันไปกันมา
เหมือนดีเบตอะไรประมาณนั้น
ก็คล้ายๆเป็นการตอบโต้จะเรียกดีเบตหรือจะเรียกอะไรก็ตาม แต่หมายความว่า ให้ สิ้นสงสัยระหว่างกัน
อืม
อืม
ในวิกฤตมันมีโอกาสและในโอกาสมันก็มีวิกฤต ถ้าเป็นเรื่องจริงคุณต้องยอมรับสารภาพและถอนตัวไป
อืม
ถ้าไม่จริงก็เป็นโอกาสของคุณ ที่จะชี้แจงกันในเรื่องนี้ ผมเองก็เห็นบรรยากาศเนี่ย เวลานี้พยายามจะใช้วาทกรรมในการออกมาช่วย
ค่ะ
เช่นว่าล้มนิดเพื่อ
เพื่อช่วยชุบชีวิตใคร
ล้มนิดเพื่อชุบชีวิตใคร
อืม
ถ้าเขาตั้งคำถามว่า ล้มพิธาเพื่อชุบชีวิตนิด
อืม
ล้มนิดเพื่อชุบชีวิตอุ้งอิง
อืม
ล้มอุ้งอิงเพื่อชุบชีวิตลุงป้อมอ่ะ
เออ
นี่ผมข้ามอนุทินไปเลยอ่ะ พูดได้ ก็ต้องล้มทิมเพื่อชุบชีวิตนิด
เออ
ล้มนิดเพื่อชุบชีวิตอิง
เออ
ล้มอิงเพื่อชุบชีวิตป้อม
เออ
ล้มทุกคนเพื่อชุบชีวิตประเทศไทย
เออ เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คือ มันไม่ได้ช่วยอะไร เพราะความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเรามีความตรงไปตรงมาสักอย่าง กล้าเผชิญหน้ามันจะเป็นอะไรไปก็เสียงดังเนี่ยคนเสียงดังเนี่ยมันต้อง ไม่หลบหน้าหลบตา
แล้วนี่คือยังไม่เห็นการชี้แจงจากคุณเศรษฐานะคะ มีแต่เพียงแสนสิริที่พยายามออกมาชี้แจง อันนี้พยายามจะชี้ให้เห็นว่า เฮ้ย คุณเศรษฐาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
คือถ้าหาที่มาชี้แจงไม่ได้ที่นี่ที่พีทเนี่ยก็กว้างขวางห้องใหญ่โตระบบเสียงอย่างดี เพราะความเป็นจริงคนที่จะเป็นผู้นำประเทศ จะต้องเดินชนปัญหานะ
อืม
และนี่มันเป็นโอกาส ที่คุณจะมีโอกาสพลิก สถานการณ์ได้ ถ้าคุณใช้เนี่ยนะครับถ้าคุณมั่นใจสุจริตนะ
อืม
ถ้าคุณคิดว่าความสุจริตเป็นเกราะกำบังเนี่ย คุณต้องกล้าที่จะเดิน แต่ถ้าคุณไม่สุจริต คุณก็ไม่ควรที่คิดที่จะเหยียบบันไดทำเนียบนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นผมเองก็เห็นว่าในสถานการณ์ณขณะนี้เนี่ย ในเวลา10 กว่าวัน คำว่า ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์นั้น จะต้องได้รับการพิสูจน์ และผมก็เสนอว่านัดเลย นะครับและชูวิทย์ไม่มีทางหลีกอยู่แล้ว
ใช่ชีวิตเขาไม่ถอยแล้วไม่
พร้อมรบ
ชูวิทย์ก็ไม่มีทางหลีกอยู่แล้ว
หนีด้วย รอ รอเลยล่ะ
คนอยู่8 เดือนจะคิดอะไรมาก
อืมใช่
และที่สำคัญที่สุดผมดูเขาทำการบ้านละเอียดยิบนะ
อืม
คือไม่ใช่สุกเอาเผากินที่จะหยิบยกขึ้นมาพูดแบบชุยๆทุกอย่างมีเอกสาร มีข้อมูลอย่างครบถ้วน
คุณเรืองไกรถึงขั้นต้องมาดูงานกันเลยทีเดียว
เรื่องไกรเองซึ่งถนัดเรื่องบัญชีเนี่ย
อืม
เป็นนักกฎหมายบัญชีซึ่งในประเทศไทยก็มีไม่กี่คน
ใช่
เรื่องไกรก็ประเภทฤทธิ์มีดสั้น ก็มีหน้าที่จัดการต่อ ครับมีหน้าที่เก็บกวาด ผมเองก็เห็นว่าเรื่องนี้ก็เหนื่อยนะ เหนื่อยในทางการเมืองแต่ว่า ไม่ใช่ว่าจะไม่มีช่องทาง แต่ว่าต้องรู้ตัวเองก่อน
อืม
อืม
จริงหรือไม่จริงเพราะว่า ถ้าตัวเองไม่มั่นใจจริงเนี่ย จะทำให้สถานการณ์มันเลวร้าย และคนที่เป็นผู้นำประเทศ จะต้องมีความกล้าหาญ จะต้องเดินเข้าไปเผชิญกับทุกปัญหานะ และเรื่องนี้เป็นเรื่องจุดสตาร์ทที่จะดูว่าคุณเป็นคนกล้าจริงหรือเปล่า
ใช่
อืม
บางทีความเป็นคนกล้าเนี่ยกล้าอยู่ในบ้านเนี่ย กล้าชิบหาย แต่ว่าคนมาท้าหน้าบ้านเหยงๆอ่ะ แล้วคุณไม่คิดจะไปต่อสู้อะไรเลยเนี่ยแล้วคุณบอกว่าคุณจะมาเป็นผู้นำ เพื่อนำพาคนไทยทั้งประเทศ เรื่องนี้เป็นจุดพิสูจน์ คือถ้าสองคนนี้ไม่ท้ากันผมช่วยท้าให้ ว่านักเลงกันหรือเปล่า
อืม
ไม่ต้องมาชกกันหรอกแต่หมายถึงว่าเอาข้อเท็จจริง มาพร้อมๆกันซึ่งหน้าต่อสื่อสาร มวลชนทั้งหลาย ซึ่งวิกแตกอยู่แล้ว
อืม
สื่อมวลชนก็จะเต็ม และก็ให้เวลากันหมายความว่าเอา ชูวิทย์ชั่วโมงเศรษฐาชั่วโมง
อืม
เอาใช้เวลากันอย่างนี้เลยแล้วก็ทำอย่างมีวุฒิภาวะกัน
อืม
คือไม่จำเป็นจะต้องมีผู้ดำเนินรายการอะไรตั้งเวลา เอา ชูวิทย์อภิปรายเรียงข้อ เศรษฐาก็ตอบเรียงข้อใช้เวลาคนละครึ่งหรือคนละชั่วโมงคนละชั่วโมงคนละชั่วโมง และแฟร์กัน สื่อมวลชน ก็เป็นสักขีพยาน
อืม
ไม่ต้องหาใครเป็นกลางนะครับเพื่อความสบายใจกันทุกฝ่าย
ก็ไม่ต้องหาใครตัดสินนะพูดแล้วประชาชนฟังเอง
ก็ผู้ใหญ่กันทั้งคู่เนี่ย
อืม
ก็จับเวลากันแล้วกัน คือหมายความว่าคุณมีเวลาเท่านี้แล้วคุณชี้แจงให้ได้ ชูวิทย์ก็มีหน้าที่กล่าวหา
อืม
เศรษฐาก็มีหน้าที่ชี้แจง
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ได้ล้มนิดแล้วไปชุบชีวิตให้ใครหรอก
อืม
มันชุบชีวิตให้นิดนั่นแหละ
อืม
แปลว่า
ถ้านิดชี้แจงได้
แปลว่า10กว่าวันนี้เนี่ยก็ถือเป็นโอกาสดีในการที่ ทั้งสองฝ่ายโดยเฉพาะคุณเศรษฐาเนี่ยจะได้ชี้แจงให้ประชาชนได้เห็นถึงข้อกล่าวหาใช่ไหมคะ
คือชูวิทย์เขาทำงานเรียบร้อยแล้วนี่
ใช่
ที่เหลือก็ไปเก็บกวาดบางเรื่องเท่านั้นเอง
อืม
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย มันจะได้ ทำให้ประชาชน คนไทยเนี่ยเขาจะได้รับประโยชน์ในฐานะที่เขาเป็นเจ้าของประเทศ เป็นเจ้าของภาษีอากรของประชาชน ก็ ทำความจริงให้ปรากฏ
อืม
คนจะเป็นนายกรัฐมนตรีต้องมีความโปร่งใสนะ และต้องมีความกล้า คุณเศรษฐากลัวอะไรคุณชูวิทย์อ่ะ
อืม
ฮะ น่ากลัวเลยย้ายชูวิทย์ไปโกนหนวดก่อนหรือไง หมายความว่า เขาก็มีหน้าที่กล่าวหา คุณมีหน้าที่ชี้แจง ชูวิทย์ เปิดเผยเรื่องนี้เขาก็เป็นประชาชนเขาไม่ได้เป็นอะไรอยู่แล้ว
ไม่ชูวิทย์เนี่ย เขาทำงานในลักษณะเขาเอาพยานหลักฐานมานะ เอาพยานหลักฐานเอาเอกสารมาชี้แจงตามเอกสารนะ แล้วก็ตั้งคำถามกับเอกสารแต่ละจุดแต่ละจุดคือไม่ใช่เรื่องที่ว่า จงใจใส่ร้ายหรือว่าจงใจจะกลั่นแกล้งไม่ใช่
ไม่ใช่ขึ้นไปถึงก็ด่าช็อตช็อตช็อตเหมือนไอ้แก๊งนางแบกนายแบกทั้งหลายเนี่ย
เขาไม่ได้ทำแบบนั้น
อืม
เห็นไหมแต่ว่า เรื่องเหล่านี้ครับ เอาละ ก็ เช่นว่า ฟังพวกเรากันไปแล้วเกิดฉุกคิดขึ้นมาได้ คุณชูวิทย์ก็ได้ช่วยท้าหน่อยผมท้าช่วยท้าด้วย จะเอาที่ไหนก็ได้ที่เยอะแยะนะครับคนอยากดูอยากชมเป็นแมตช์แห่งความทรงจำเลย
ใช่ใช่
แล้วก็จะเรียกความสนใจเนี่ยนะครับ กันอย่างมโหฬาร ว่ามวยคู่นี้เนี่ย คนหนึ่งเนี่ยนะครับเดิมพันเพื่อจะเข้าไปเป็นนายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่งก็เดิมพันอะไรไม่มีเดิมพันอะไรล่ะ ทำหน้าที่ในช่วงโค้งสุดท้าย
อืม
ในฐานะที่เป็นประชาชนเป็นพลเมืองไทยที่ดี เพื่อปกป้องผลประโยชน์ชาติเนี่ย
ค่ะ
ผมว่านี่จะเป็นเรื่องที่งดงามที่สุด เพียงแต่ว่าคุณเศรษฐาจะมีความกล้าหาญหรือไม่
อืม
ชูวิทย์เนี่ยผมไม่สงสัยอยู่แล้วเขากล้าอยู่แล้ว
อืม
นะครับเขามีหน้าที่เผชิญหน้า ดังนั้นก็วาดหวังว่า จะได้ยินเสียงนี้จากคุณเศรษฐา